สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ สวัสดีกับ อากาศเย็นๆช่วงเย็นๆนะครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณ คุณแม่แดนไกลนะครับวันนี้ท่านเมตตาเลี้ยงผลไม้พ่อใหญ่ทองคูณ แล้วก็ แม่พูนทรัพย์ 2,000 คะแนนเลยนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะผลไม้ของพ่อใหญ่ทองคูณแล้วก็แม่พูนทรัพย์กันนะว่า นี่นะครับมีนะครับกล้วยนะครับแล้วก็ สับปะรดด้วย มีทั้งของหวานและก็ ของเปรี้ยวๆนะครับเป็นลูกสับปะรดอ่อนๆนะครับนี่บำรุงพ่อใหญ่อาการ ก่อนตกมันของพ่อใหญ่ก็เริ่ม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่พ่อใหญ่หยุดทำงานนะครับพ่อใหญ่ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่ารอเฝ้าดูอาการนะครับว่าเฝ้าดูอาการพ่อใหญ่ทองคูณ อาการก่อนตกมันนะครับก็ควรที่จะระมัดระวังนะครับแล้วก็พักงานพ่อใหญ่นะครับช่วงนี้ รอดูต่อไปนะครับว่า น้ำมันพ่อใหญ่จะออก ตอนไหนนะครับกับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับช้างหลายๆเชือกก็ส่วนมากจะตกมันนะครับช่วงอากาศเย็นนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับที่พ่อใหญ่ตกรอบ2นะครับตกมันรอบ2ก็ช่วงนี้เลยนะครับช่วงงานช้างนะครับแม่ๆหลายๆท่านก็ จำได้ดีนะครับพ่อใหญ่ตกมันช่วงงานช้างนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผลไม้วันนี้นะครับขอบพระคุณคุณแม่แดนไกลนะครับ ที่ท่านเมตตานะพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับนี่ ทุกเชือกก็เลิกงานกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ออกมารวมตัวกันตรงนี้ นี่ โอ้นะครับ อ้อมทองดาวทอง อ้อมทองก็ดาวทองก็อยู่บัง นี่บังแม่พูนทรัพย์ฝั่งนี้ ไปนะครับมาป้อนผลไม้พ่อใหญ่กันเลยนะครับ เลย ครับกราบขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่แดนไกลมากๆเลยนะครับ เลย